ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อำเภอเขาพนมนะคะ ตรงบริเวณที่มีก้อนหินขนาดใหญ่แล้วก็ต้นไม้พัดมาพร้อมกระแสน้ำแล้วก็พัดลงมา ทับบ้านเรือนประชาชนนะคะ หลายสิบหลังคาเรือน บริเวณที่เราเห็นว่ามันเป็นพื้นที่ที่ราบเรียบเต็มไปด้วยก้อนหินแล้วก็เศษต้นไม้ ในบริเวณรอบๆนี้นะคะ ชาวบ้านบอกเราว่าบริเวณนี้เนี่ยจะมีบ้านเรือนประชาชนนะคะ อาศัยอยู่หลายสิบหลังคาเรือนเลยทีเดียว ตลอดเส้นทางที่เราเดินขึ้นมานะคะ เราจะเห็นพื้นบ้าน แต่เราก็จะไม่เห็นเป็นตัวบ้านที่เป็นที่เป็นหลังนะคะ ให้ให้เราได้เห็นกันมากนัก ที่เห็นชัดๆเลยนะคะ ก็จะมีประมาณ สองถึงสาม หลังคาเรือนเท่านั้นที่ที่ที่ยังเป็นตัวบ้านอยู่นะคะ แล้วก็ตลอดเส้นทางที่เราเดินขึ้นมานะคะ ก็จะมี พี่น้องประชาชนนะคะ ชาวจังหวัดกระบี่แล้วก็ใกล้เคียงเดินมาดูเดินทางมาดูบริเวณพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ คณะของเราก็จะประกอบไปด้วยคุณวัฒนะนะคะ เสื้อส้มๆนะคะ ที่เราเห็นอยู่ แล้วก็คุณวุฒิไกรค่ะ คุณอนันต์นะคะ แล้วก็พี่รัตนะคะ อีกคนหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือพี่เติม คุณวัฒนะกับพี่วุฒิไปถึงไหนกันมาคะ
ถึงยอดเลย
ถึงยอดเหรอคะ แน่ใจเหรอคะว่าถึงยอด
ใช่ใช่
เหรอคะ
ดูพี่วัดหน้าเขียวหมดแล้ว
สุดยอดค่ะ รองเท้านะคะของแต่ละคนก็จะไม่อยู่ในสภาพเดิม ดูของดูดูเหมือนว่าของพี่วุฒินี่จะจะโอเคที่สุดนะคะ
Expert ครับ
สำอางสำอาง
แน่นอนนะคะ
สำอาง
ตอนนี้พี่วัดยังโอเคอยู่ไหมคะ หลังจากหน้าเขียวอย่างที่พี่วุฒิว่า น้ำยังยังยังโอเคไหมคะเสบียงยังอยู่ครบไหมคะ
เสบียงยังอยู่ครับ ไม่ได้กินเลย
ค่ะนั่นแหละค่ะที่
กลัวว่าน้องบิวจะอด
ถูกต้องค่ะ อันนี้นะคะที่เป็นห่วงที่สุด จริงๆแล้วหายไปนานนะคะ เราก็ห่วงเสบียงค่ะค่ะ